ค่ะพี่น้องแม่น้อยๆก็เฮ็ดก๋วยจั๊บกินเองนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะปรุงค่ะก๋วยจั๊บไก่บะช่อแผ่นนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ น้ำส้มพริกดองของเรานี่แหละ พริกผัดลงไปอีกนะคะ ชอบความจัดจ้าน แซ่บซ่าถึงใจแล้วก็ซิมก่อนนะคะ เราจะมาซิมกันก่อนก่อนที่จะลงมือลงไม้กินเลยนะจ๊ะ โอ้แต่แซ่บบ่พี่น้องลอยตองแรงตองแรงสินบักไงนึง อืม อืม ขาดน้ำปลาหน่อยนึง มาเด้อพี่น้องเลย แต่แซ่บบ่ น่ากินมากไปกินโลดเดี๋ยวนางกินไปคุยไปกันไปเนาะค่ะอ่ะ ให้ดู สวยๆงามๆก่อน น่ากินแน่นอนเนาะค่ะเนาะมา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 จะกินลงไม่ลงมือแล้วเด้อเอามาแต่เปิดอ่านไม่น้อยเปิดไฟบ่ได้ค่ะมันฮ้อน กินนอกบ้านก็บ่ได้ฮ้อน เปิดไฟตรงนี้แห้งหลายก็บ่ได้ กระดาษแป๊บหนึ่งนะคะ เบิ่งในถ้วยโลดแต่แซ่บบ่เส้นเฮ็ดเอง อืม แป้งเหนียว นุ่มนะคะอืม อืม โอ้โอ้ เหนียวนุ่มมากค่ะ น้ำซุป อืม มีแห้ง มาดูไก่กันนะจ๊ะ ไก่บะช่อแผ่นใหญ่ๆ อืม หอมพริกไทย ไก่บะช่อแผ่นเท่านี้จะหอมพริกไทยแล้วก็ เนื้อไก่จะเป็นกรุบกรุบกรุบนะคะ เทคนิคและขั้นตอนในการทำแม่น้อยบอกให้ แล้วนะคะในคลิป ดังนั้นพี่น้องที่อยากจะกินเหมือนแม่น้อย กดติดตามแล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ อย่าให้กดติดตามกันเพราะอย่างเพราะว่าถ้าพี่น้องกดติดตาม เมื่อแม่น้อยอัพคลิปใหม่ปุ๊บพี่น้องจะได้เห็นทันทีนะคะ มันจะได้ตามง่ายไปบ้าง อ๋อนี่อัพคลิปกินไปแล้วเดี๋ยวก็มีอาหารตามมาที่เฮ็ดกินนั่นน่ะ สะดวกง่ายต่อพี่น้องหาคลิปนั่นนะคะ ก็ ถ้าฮักแม่น้อย ก็ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากบอกพี่น้องเฮา เพื่อนพ้องน้องพี่ ญาติมิตรมิตรสหายเนาะค่ะ เข้ามาเบิ่งช่องแม่น้อยเพื่อเพิ่นถูกใจเพื่อก็จะได้กดติดตามไปนำแม่น้อยก็จะได้มีกำลังใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะได้มีค่าน้ำผงชูรสน้ำปลา ค่าอาหาร มาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งในเมนูอื่นๆอีกต่อไปนะคะ เส้นก๋วยจั๊บเวียดนามในสูตรของแม่น้อยพี่น้องกินจะบ่เสียใจเลย อีหลีแม่น้อยบ่ได้อันสตอนะคะ อืม เวลาเคี้ยวเข้าไปมันจะเหนียวมันจะแน่น มันจะกรึกๆ ถ้าเฮ็ดตามสูตรที่แม่น้อยให้นะ พี่น้องก็จะได้กิน ก๋วยจั๊บเวียดนาม ในสไตล์ของเรานะคะ เราสามารถเติมแต่งปั้นสรรรสชาติ และ ลักษณะเนื้อสัมผัส ของอาหาร ได้ด้วยมือของเฮาเฮามักกินรสชาติหยังอยู่บ้านปรุงเอาเฮ็ดเอานะคะ เบิ่งแม่ใหญ่น้อยก็เพื่อว่าเป็นแค่แนวทางหรือไกด์ไลน์นะคะในการทำ ถามว่าเฮ็ดขาย ในสูตรเนี่ย ก็โออยู่นะคะ ลองเฮ็ดให้คนในบ้านลองกินเบิ่งบ่เชื่อเฮาเฮ็ดขายยามมื้อเช้า แป้งเฮาก็นวดเอาเอง มันก็ได้ความ แตกต่าง เป็นตัวเรียกลูกค้า ซึ่ง ทุกมื้อนี้มันก็อยู่ที่รูปแบบในการแข่งขันเนาะค่ะ อืม กำลังแบบว่า สลอแสดงนี่มาสดมีแห้งมีแห้งต่อ อืม โอ้ยเหงื่อแตก เหงื่อไหลไคลย้อย มื้อนี้ฮ้อนๆค่ะมื้อนี้ ยี่สิบกว่าองศานะคะ ในบ้าน ในบ้านยี่สิบหกองศา ฮ้อนหลาย ตอนใหญ่หลายแบ่งเครื่อง แม่น้อยจะให้พี่น้องเบิ่ง ข้างในของหมูนะคะที่แม่น้อยหั่นเครื่องแล้วนะคะ จะกึ่งกึ่งลูกชิ้นเลยค่ะจะกึ่งกึ่งลูกชิ้นเห็นไหมคะเนื้อสัมผัส แนมแนมจากสายตานะคะ อืม เด้ง อืม มากินต่อ iPad มันเต็มมันไปลบข้อมูลออกนะคะ เพราะอัดคลิปหลายอย่าง อืม แม่น้อยอยากจะ บอกพี่น้องว่า เสื้อเล่านี่ที่เห็นใส่บ่อยๆบ่มีหยังนะคะ น้องมิมี่จากเวียงจันทน์เพิ่นให้มาสองโตเนาะค่ะเพิ่นให้มาสองโตพ่อใหญ่ใส่แน่บ่ใส่แน่ พอเราก็สลับใส่แม่น้อยมื้อใดคืออยากแบบ อยากสบายสบายบ่อยากใส่สุดแสกจังซี่ก็ไปหยิบมาใส่มันก็เลยสิได้เป็นหมุนกันนะบางเทื่อก็ใส่ถืกเตือของโตของแม่ใหญ่น้อยบางเทื่อก็ไปใส่ถืกโตของพ่อพ่อพ่อใหญ่นะคะเพราะว่าน้องมิมี่เพิ่นให้มา ใส่มันใหญ่พอใส่นำกันได้ทั้งสองโต บางเทื่อพ่อใหญ่ก็ใส่เป็นของแม่ใหญ่น้อยคือกัน ขอบคุณ YouTube ที่สร้างให้แม่น้อยมีมิตรภาพดีๆทั่วโลก มื้อนี้ก็ได้คุยเพิ่นเอิ้นแม่น้อยย่ายๆเนาะ แต่ว่าเห็นเพิ่นหน้าตาน่าฮักอยู่ เด็กน้อยอยู่ลูกเพิ่นตาฮักตาฮักอยู่ในเฟซลูกเพิ่นชื่ออังเปานะคะ เพิ่นเป็นสาวอุดร บ้านอยู่ทางออกไป หนองบัวลำภูนะคะ อยู่อุดรแหละแต่ว่าเส้นทางไปหนองบัวลำภูคุยกับเพิ่นก่อนที่จะอัดคลิป ก่อนจะเฮ็ดเส้น ก็ยินดีรู้จักนะคะ เพิ่นอยู่ อยู่แยบแร่ แม่น้อยอยู่ซานวิเกน จากเมืองแม่น้อยกับเมืองเพิ่นอยู่ ประมาณยี่สิบกว่าโลนิดๆบ้านนี้มื้อนี้เพิ่นสิมาช้อปปิ้งอยู่แหล่งช้อปปิ้งที่แม่น้อยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้เด้อหม้องแหล่งช้อปปิ้ง เพิ่นเลยถามแม่น้อยว่า แม่ใหญ่แม่ใหญ่มาบ่หนูอยากเจอว่าซั่น แล้วหนูขับรถไปหับใช่ป่ะไปบ่ได้อีหล่ามื้อนี้สิเฮ็ดเส้นก๋วยจั๊บให้เบิ่ง กินให้เบิ่งเสร็จแล้วก็สิไปซื้อของมาเฮ็ดพันสเต็กนะคะ ที่ ให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องไว้ว่าวันนี้วันศุกร์จะทำให้พี่น้องดูนะคะ เพิ่นว่ามาบ้านหนูอยากกินเหล้าอยากสกลน้ำยายหลายว่าซั่นมาบ่ยาก เมื่อใดอยากกินข้าวบ้านยายก็มานัดยายก่อน <coughs> นัด <coughs> นัดมาก่อน ยายจะได้เตรียมบ้านไว้ให้นะ เพราะว่าบอกไปก่อนบ้านยายมันโซมมันเก่าแต่ จิตใจยินดีต้อนรับถ้าใครอยากจะมากินข้าวที่บ้านหรือมาดื่มที่บ้านนะคะ <coughs> แต่ต้องบอกแม่น้อยล่วงหน้าก่อนนะคะเพราะว่าถ้าแขกคนมาบ้าน <coughs> โอ้ยขออภัยค่ะกินเองก็สมัครเอง แซ่บฮ้อน ฮ้อนทั้งพริกฮ้อนทั้งพริกไทย ถ้าใครอยากมาบ้านมันน่ายินดีต้อนรับเพียงแต่ว่า บอกเขาส่งคนล่วงหน้าก่อน <coughs> บ่ได้จัดฉากหรอกค่ะเรื่องบ้านนะมาโลด <coughs> บ่เมียน หกจังใดว่างอยู่ยังจังใดก็สิมาเห็นแบบมันว่างอยู่จังซั่นล่ะค่ะ บ่ได้บ่ได้จัดฉากเพียงแต่ว่า จะได้เตรียมเครื่องดื่มนะคะ จะได้เตรียมเครื่องดื่มจะได้เตรียมอาหารไปรอ เพราะว่า แขกมาบ้านเขาก็ต้องเพียบพร้อมเนาะของกินของอยากเครื่องดงเครื่องดื่มจังซี้ แม่ก็สิได้ถามว่าเออจะกินอีหยังคันหาบ้านแม่น้อยบ่มีก็จะได้ให้พ่อใหญ่พาไปห้างนะคะไปซื้อมาเฮ็ดท่า เพิ่นว่ามาบ้านหนูเด้อว่าซั่น เดี๋ยวสิไปหาจักมื้อว่าซั่นดอก คันสิมาแล้วสิมารับแม่น้อยอยู่บ้านแม่น้อยเลยว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวแม่น้อยนั่งรถเมล์ไปก็ได้เดี๋ยวพ้อกันอยู่จังหวัดแล้วให้เพิ่นมารับเอาอยู่ตรงป้ายรถเมล์ คือซะว่า ถ้ามาเจอตัวแม่ใหญ่น้อยก็จะคิดว่าเป็นแฟนคลับเนาะให้คิดเป็นว่าเฮาเป็นพี่เป็นน้องกันซะเป็นหมู่เป็นพวกเนาะ เป็นคนไทยนำกันต่างบ้านต่างเมืองมาฮักกันแพงกันหนักนิดเบาหน่อยผิดพลาดก็ขออภัยกันไว้ คนเฮา บ่ยากหรอกค่ะแต่ผิดก็ขอโทษ แค่นั้นแหละ อยากถือใจทั้งเบิดทั้งมวลบ่มีดอกเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้อยก็ อีกอันนึงมื้อนี้มื้อเช้า ก่อนที่จะอัดคลิปนะคะ ก็ดีอกดีใจ ที่ได้เจออุ้ยขอโทษค่ะ ที่ได้เจอเพื่อนเก่าสมัยเรียน มัธยม คุณหางยาสันน้ำกัน เพิ่มขึ้นมาอีก หลายคนค่ะมื้อเช้านี้ หมู่เก่านะคะซึ่งหากันพ้อหากันพ้อย้อน หมู่อีกผู้หนึ่งจำแม่ไหย่น้อยบ่ได้แล้วไปเบิ่งคลิปแม่ไหย่น้อยใน YouTube แล้วก็เลยไปถามหมู่ ในในเฟซถึงเป็นหมู่เรียนนำกัน ว่าผู้นี้คือผู้ใดหมู่ก็เลยเอาไปถามหมู่ต่อกันอีกต่อกันอีกเขาก็เลยบอกว่าอ้าวบ่รู้จักติไอ้ไล่ว่าซั่นว่า เพราะชื่อเก่าแม่ไหย่น้อยในโรงเรียนเขาจะเอิ้น ไอ้ไล่ไอ้ไล่เขาบ่เอิ้นน้อยนะคะเพราะว่าชื่อเก่าแม่น้อยชื่อศรีวาลัยนะคะ ชื่อเก่าเลยตั้งแต่เรียนหนังสือเนี่ย กับหมู่นะคะขอโทษ ขออภัยค่ะ กินแล้วก็สิตายเจ้าของนะคะใจพระจาม แต่ว่ามันก็โล่งเนาะค่ะ ก็นี่แหละค่ะการกินอาหารของคนบ้านๆก็สิเป็นโซลกโซลนคือของแม่ไหย่น้อยนี่แหละค่ะ ในที่นี้ก็คือความซกลกซนล้นของแม่น้อยเองนะคะบ่เกี่ยวกับผู้อื่นบัดนี้ หมู่ก็เลยบอกว่าอ้าวจำมันบ่ได้ติไอ้ไล่ ห้องเดียวกัน หมู่ก็เลยมาถาม ก็เลยว่าก็แม่นเฮานี่ล่ะตัวคิดว่าผู้ใดโอ้ยเฮาละหลงเอิ้นแม่ใหญ่แม่ใหญ่แต่อยู่ตั้งโดน มาเป็นหมู่เมื่อแฟนเพจแม่ไหย่น้อย แล้วมาเบิ่งเอ้ยมันคือไผน้อซั่นก็เลยไปถามหมู่ หมู่นำกันถามไปเรื่อยๆก็เลยเขาบอกว่าก็ไอ้ไล่ไงจำบ่ได้ติ ซุมเฮาก็ยังผ่านไปกินข้าวกินเหล้าอยู่มันมาคุณหาร ก็ยังมีคลิปพวกเฮาอยู่นำมันอยู่ว่าซั่น <laughs> ซุมหมู่ ก็เลยว่าโอ้ซั่น บัดนี้ หมู่ของหมู่ผู้นี้ผัดเป็นครูเป็นครูเรียนมานำกันเพิ่นก็เป็นอาจารย์เฮ็ดงานเป็นอาชีพครูนำกันบัดนี้ เพิ่นมาเม้นไว้ใน Facebook เพิ่นถามว่าแม่ใหญ่เป็นเพื่อนกันกับอเหรอแม่นค่ะเรียนห้องเดียวกัน เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เป็นหมู่เรียนนำกันก็เลยถามไปถามมาไอ้ออกก็ย้านเมียอันแม่ใหญ่บ่ฮู้เรื่อง มาหมุดบอกในข้อความส่วนตัวก็เลยบอกอ๋อเฮาฮู้แล้วเขาบอกเฮาแล้วในเฟซ เลยว่าก็เลยไปพิมพ์บอกว่าดีใจเด้อค่ะที่ได้รู้จักครูนางเพิ่มอีกคนนึงเนาะค่ะ เฮาเป็นทั้งเพื่อนเป็น <laughs> เป็นแฟนคลับกันมาแล้วก็กลายเป็นเพื่อนแล้วเนาะค่ะ ก็ดีใจที่ได้หมู่เพิ่มขึ้น ในส่วนตัวของแม่น้อยเฮ็ด Facebook บ่ค่อยเจอหมู่ ที่เป็นเพื่อนเก่าหลายปานใด แต่พอมาเฮ็ดเป็น YouTube เนี่ย เจอเยอะค่ะเจอแฟนคลับ แล้วพอเบิ่งไปเบิ่งมาพอนั้นพอนี้จำได้อ้าว เป็นแม่น้อยค่ะ <laughs> เป็นหมู่กันก็ขอบคุณหลายๆแล้วก็ ใน YouTube นี่ก็ให้เพื่อนเพื่อนใหม่น้องคนใหม่ลูกสาวคนใหม่ลูกชายคนใหม่แล้วก็ พวกลูกสาวแสนสวย ลูกชายแสนหล่อนะคะ อ่าบ่ว่าสิเป็นลูกๆทางด้านเพศที่สามของเฮานะคะซึ่งแม่น้อยชอบมากเลยเขามาเป็นแฟนคลับนี่แฮงว่าแฮงมากหลาย แล้วก็ มักได้แอบไปเบิ่งโปรไฟล์เพิ่น เวลาเพิ่นเม้นแล้วก็โปรไฟล์เพิ่นมันสวยนะคะเบิ่งหน้าตาแล้วแม่น้อยสิมักเข้าไปกดเบิ่งแม่น้อยชอบตัวแม่น้อยชอบชอบบ่แม่นว่าอันว่าลูกเจ้าของเป็นกระเทยแล้วก็สิไปมักลูกผู้อื่นบ่แม่นแม่น้อยมักอีหลีมักตั้งแต่สมัยเป็นเป็นสาวมาก็มักมีหมู่เป็นกระเทย มัก ความว่าเออคบกับเขามันม่วนน่ะมันสบายใจมันเว้าได้ทุกเรื่อง แล้วมันเว้าไปก็บ่ต้องย้านเขาเครียดอีหยังมากมายเพราะว่า คนกลุ่มนี้เขาเจ้า เล่นเขาก็จะรู้จักว่าเล่นน่ะนะ มีความสุข ในการที่ได้เจอเพื่อนฝูงขอบคุณ ขอบคุณ YouTube ขอบคุณมิตรภาพดีๆอีหลีค่ะ เขาบอกเลยเลยว่า มิตรภาพ ไม่จำเป็นต้องซื้อหาด้วยเงินทอง มิตรภาพ เราจะได้เพราะจากตัวเรา เฮาอยากได้อีหยังดีๆ เฮาก็ต้องให้สิ่งดีๆจากเขาก่อน บ่แม่นว่า เฮาบ่เคยหยิบยื่นให้เขาเลยมีแต่สิเอาของเขาอันนั้นมันเขาบ่แม่นเอิ้นมิตรภาพนะเขาเอิ้นเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว บางที อีกอย่าง เราอย่าหัดเป็นคนที่มักเอาของคนเฮาต้องรู้จักให้เขานำ เราจะ เราอย่าเรียนรู้แค่เป็นแค่ผู้รับ เราต้องเรียนรู้ในการเป็นผู้ให้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่บอกมาเบิ่นว่าอุ้ยทำไปแล้วฉันเป็นคนดีดีทุกอย่างดีไม่เคยมีทำทำผิดอีกก็บ่แม่นนะคะอันนี้ก็แยกแยะเป็นข้อๆเป็นปอๆไปนะคะ การเฮ็ด YouTube ของแม่ไหย่น้อยก็ เป็นการนำเสนอผลงานเรื่องเล่าในชีวิตแม่น้อยจะบอกตลอดว่าเอาสิ่งที่ดีไปเอาสิ่งที่ไม่ดีทิ้งไว้ให้แม่ไหย่น้อยนะคะ เวลากินเวลาเที่ยวเราก็อยากเที่ยวให้มันสนุกไปเลยเต็มที่สุดเหวี่ยงกับชีวิต แม่นบ่ล่ะ มันว่าโอ้ยไปเที่ยวสิไปนั่งหนีบซักผ้าเฮ็ดหยังก็บ่ได้โอ้ยข้อยเฮ็ด YouTube ดอกเฮ็ดบ่ได้คนรู้จักข้อยก็ยังบ่ได้ค่ะ มันมีน้อยเพราะว่าน้อยบ่เคยรักษาภาพพจน์เพราะว่าเฮาบ่แม่นดาราเฮาบ่แม่นเซเลบเฮาบ่แม่นคนที่ มีพื้นฐานที่ว่าจะต้องแบบกลัวสังคมรับไม่ได้อะไรอย่างงี้น่ะ ในตัวของแม่น้อยก็เป็นแม่น้อยก็เป็นแม่น้อยคือเก่านี่แหละค่ะ แม่น้อยคิดในนิยามของแม่น้อยแม่น้อยว่า เกิดเป็นคนก็ยากชาตินี้ชาติหน้าจักสิได้เกิดหรือบ่ได้เกิดเพราะกรรมและเวรเฮ็ดไว้มันหลาย เนาะคิดเอาซะตายไปแล้วจักสิไปเป็นผีอยู่ทางใดก็ฮู้อยู่ว่ามีเวรและกรรม มีนรกและสวรรค์ ฮู้หมด แต่เมื่อใจเฮาในชาตินี้เฮาอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปแต่ว่าเพียงเพียงแต่ว่าบ่มากมายก่ายกอง หรือ ในนิยามของแม่น้อยคือทำอะไรก็ทำไปเถอะถ้ามีความสุขเราไม่ได้ไปนั่งอยู่บนหัวใครเราไม่ได้ไปแย่งเงินในกระเป๋าของใครมาใช้เราไม่ได้ไปเบียดบังสังคมเราไม่ได้ไปเฮ็ดให้สังคม เกิดมลภาวะของขยะสังคมขึ้นมาอีกแค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ ส่วนคนรอบข้าง ถ้าคนที่เขาคนที่เขาคบเฮาอีหลีอีหลอแล้วเขาฮู้ว่าความเป็นตัวเป็นตนเฮาเป็นคนจังใดพื้นฐานของชีวิตเฮาเป็นจังใด เฮาเป็นหลายๆบทบาทหนังมีหลายบทบาทหนังมีหลายตัวละครหนังมีทั้งพระเอกคนดีคนร้ายตัวผู้ซอยพระเอกตัวซอยนางเอกนะคนโกง คนใส่แม่ครัวอีหยังมันก็มีบทบาทชีวิตคนมันก็มีทุกบทบาท อย่าไปเอาอีหยังจริงจังกับชีวิตให้มันมากมาย ใช้ชีวิตในมื้อนี้ให้มีความสุขซะก่อน เพียงแต่ว่า อย่าสร้างความเดือดร้อนให้ใคร อย่าเป็นมลภาวะของสังคมนั่นคือนิยามของแม่น้อยแม่น้อยสอนบีบีเสมออย่าแพ้อะไรทำไป ทนได้ทนไปก่อนทนทนไม่ได้ก็ทนไปก่อนเพราะว่าถ้าหนูสามารถยืนได้ตัวของหนูเอง มีงานทำมีเงินใช้ สามารถบริหารชีวิตเจ้าของได้โดยที่บ่ต้องไปแบมือขอไผและบ่ได้อาศัยผู้ใดนั่นเฮ็ดไปเลยอำเภอใจที่เธออยากจะเฮ็ดแต่ถ้าตอนนี้เธอยังต้องอาศัยย่าอาที่เขาเลี้ยงดูเธออยู่เนี่ยเธอต้องเชื่อฟังในคำเว้าคำสอนของเขาเธอ เพราะว่าอ่าบีบีเนี่ยจะต้องเชื่อฟังย่าอาที่สอนเพราะว่าหยังเพราะว่าบีบี เมื่อพ่อกับบีบีกับอ้ายเนี่ย เมื่อพ่อกับแม่เลิกทางกันไปแล้วบีบีก็อาศัยอยู่ทางครอบครัวของพ่อดังนั้นเพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยเพิ่นก็ฮักเพราะมันเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเพิ่นเพิ่นก็ฮักของเพิ่นเพิ่นก็แพงของเพิ่นเพิ่นก็ต้องอยากสอนอยากบอกคือจังเฮาผู้เป็นแม่แม่นบ่ล่ะแต่ลูกด้วยความเป็นเด็กน้อยด้วยความที่ บีบีนี่เป็นคนที่พ่อโอโอหลายจังซี่นะมันกับแม่น้อยก็ว่าลูกแม่น้อยก็มีส่วนเสียอยู่ในนิสัยตรงนี้ซึ่งแก้บ่หายแต่ว่าแม่น้อยก็บอกลูกว่า ถ้าเขาสอนอะไรก็แสดงว่าเขารักหนูนะถ้าเขาไม่รักหนูหนูคิดดูวันหนึ่งถ้าเขาไม่ออกมานั่งพูดนั่งบ่นว่าหนูเป็นหลานเป็นลูกเป็นหลานที่เขาเลี้ยงมาเนี่ยเลี้ยงมาจนโตเนี่ยถ้าเขาไม่ได้เลี้ยงมาเขาไม่มีความพันผูกพันหรือความหักให้เขาจะมานั่งสอนนั่งบอกนั่งเว้ามึงหยังแม่เลยว่าจังซี่ มึงควรจะดีใจเพราะว่าอย่าง <coughs> เด็กน้อยหลายๆคนที่เขาบ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีปู่ย่าตายายมานั่งสอนบ่ได้มาอยู่แบบของมึงเนี่ย มึงสิฮู้บ่ว่าชีวิตเขาเป็นจังไดบางคนเดินทางผิดบางคนเดินทางถูก มันก็เป็นอีหยังที่เป็นเป็นอีหยังที่หมิ่นเหม่นี่มึงมีแม่มึงมีย่ามีอาเขาสอนแล้วมึงควรฟังมึงอย่าไปคิดว่ามึงถูกทั้งหมดเราเป็นเด็กเรายังไม่รู้เรายังไม่ได้ผ่านน้ำร้อนอะไรมามากมายหมายถึงเรายังไม่ได้ผ่านประสบการณ์แม่น้อยสิบอกลูกเด้บ่ได้ให้ลูกไปแอนตี้เด้ไม่ได้สิบอกว่าถ้าแม่แม่ก็จะพูดแบบนั้นถ้าเป็นแม่แม่ก็จะไงถึงจะถึงจะฟังความเอียงกระซังแต่อย่าคิดว่าตัวเองถูกบางทีคนเรามีเหตุผลที่สามารถทำให้ตัวเองถูกตลอดคือ มันอาจจะผิด หรือมันก็ผิดถึงหลายๆคนแนมเห็นก็ว่ามันผิดแต่ตัวเองนี่แนมว่ามันบ่ผิดมันก็บ่ผิดแต่ว่าบางที่ในเหตุผลหรือบางข้อมันก็ควรจะเบิ่งจังซี่นะแม่น้อยจะจะสอนลูกจะบอกลูกเสมอบอกว่า หรือเธอหรือเธอจะเอาแบบนี้เวลาเธอเดินเข้าบ้านแล้วไม่มีใครถามเธอเลยไม่มีใครยุ่งกับเธอเลยว่าเธอไปไหนมากินข้าวหรือยังทำอะไรอยู่หรือจะไปทำอะไรในวันข้างหน้า เธอจะเอาแบบนั้นเหรอแล้วเธอจะมีความรู้สึกว่าเธอขาดขาดอะไรขาดความรักเลยทันทีขาดความเป็นญาติพี่น้องขาดในทุกๆอย่างเธอจะอยู่เหมือนธาตุอากาศสายลมแสงแดดซึ่งไม่มีใครไปสนใจเธอเลยแต่เปรียบเทียบง่ายๆให้เธอเข้าใจก็คือเธอเหมือนกล่องขี้กล่องนึงที่เขาเห็นว่ามันเหม็นแล้วเขาก็ไปจับมาดม นั่นคือเขาหมดความฮักในเมื่อเขาบอกเขาสอนบ่ได้อันนั้นมันก็เป็นอีกแบบนึง เธอต้องทวนเอาไปคิดเอาเองณมื้อนี้แม่บอกเธอบ่ได้เต็มที่ณมื้อนี้ทั้งทั้งยาทั้งอาเขาสอนเธอแต่เธอยังรับเธอได้บ่ได้เต็มที่เพราะเธอยังเป็นเด็กน้อยแม่เข้าใจเพราะแม่เคยผ่านอายุซ้ำเธอมาแม่เคยหลั่นคือเธอแต่แม่คิดว่าและเชื่อมั่นในสิ่งที่แม่ผ่านมาแล้วแม่เชื่อว่าเธอเมื่อเธอมีอายุมากขึ้นไปเจอกับสังคมข้างนอกหลายๆขึ้น ไปเจอสิ่งที่โหดร้ายไปสิ่งที่ผิดหวังดีใจสิ้นหวังต่างๆแม้กระทั่งความหลอกลวงความจริงใจหรือความบ่จริงใจจากเพื่อนฝูงหรือมองหลายๆอย่างในทุกสังคมในทุกอย่างในสังคมในมือนั้นเธอสิแนมกลับมาย้อนหลังเธอสิรู้สึกว่าอ๋อนี่คือคำสั่งสอนที่เขาสอนมาที่เขาเคี่ยวเข็นบอกเธอมาเพียงแต่ว่ารูปแบบในการสอนรูปแบบในการบอก อาจจะบอกบ่เหมือนกันอันนี้แม่น้อยเว้าเปรียบเทียบไปถึงหลายๆครอบครัวนำนะคะ เฮาเฮาบอกว่าอันนี้อย่าเฮ็ดเด้อแต่เฮาบ่ได้มีเหตุผลว่าถ้าทำไปแล้วมันสิเป็นจังไดผลลัพธ์มันสิเป็นจังไดผลใดมันสิเป็นจังไดผลเสียเป็นจังได เพราะว่า ด้วยด้วยด้วยไม่ได้ในคิดเลยว่าคนส่วนใหญ่ของเฮาเนี่ยเวลาบอกอีหยังไปนี่บ่ค่อยให้เหตุผลบ่ค่อยให้บ่ให้บ่ค่อยให้บทสรุปเวลาสอน อันนี้เกิดจากตัวแม่น้อยนำนั้นแม่น้อยเชื่อว่าหลายๆคน จะเจอแบบแม่น้อยนะคะคือเจอแบบว่า สอนอย่าไปเฮ็ดเด้ออย่าไปพุ่นเด้อแต่ว่าหันบ่บอกได้ว่าอย่าไปเฮ็ดน่ะคืออีหยัง อย่าไปเฮ็ดเฮ็ดแล้วมันสิเป็นอีหยังแล้วก็ถ้าไปแล้วมันสิเกิดหยังขึ้น บ่บอก สมัยตะกี้ยกตัวอย่างของแม่ ยกตัวอย่างของแม่น้อยๆว่า แม่บอกว่า อันน้อยเอ้ย ไปวัดให้แน่ มึงก็จะเป็นเที่ยวจะเป็นหยังเนาะจะเป็นไปนั่นไปนี่เนาะก็ไปวัดเป็นหยังเนี่ยเป็นหยังลูก ทำใจนะโมทำโมสังโฆเนี่ยเป็นหยังลูก ศูนย์เด้ได้ยินนี่ เอา บ่ได้เฒ่าพ่อสิได้ถือกระตาหมากไปวัดเนาะเถียงพุ่นเด้แม่น้อย บ่ไป บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่หยังแม่ก็บ่ปากอ่ะแม่ก็เว้าอีกมื้อต่อมาไปแหน่ไปวัดแม่ซื้อข้าวมาแล้วไปวัดให้แม่แหน่บ่จ้างมอไซค์รับจ้างเอาไปโลดแม่ว่าจ้างมอไซค์จ้างก็ซ้ำว่าจ้างให้เขามาเอาบุญเจ้าของหั่นตัวเจ้าของคือบ่ไปเองมีเงินก็แม่นอยู่ขับรถไปเองมันก็สิได้บุญหั่นตัว บ่แม่นว่ามีเงินก็สิใช้แต่จ้างเขาจ้างเขาเฮ็ดบุญก็ต้องไปด้วยโตด้วยใจด้วยกายเจ้าของได้แหมว่าซั่นแม่ว่าเออบาดนี้ พ่อแม่ว่าจังซี่ จังเออโอเค โดดกองงองแกงแงงเก็บของได้กระตาได้ก็ไปขี่มอไซค์ไปวัด เพราะว่าด้วยเหตุและผลบอกเฮาแล้วบ่บอกเฮาว่ามันคืออีหยังน่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้มีประสบการณ์เฮาบ่รู้เนี่ย พอบอกเฮาหลายมื้อต่อหลายมื้อแล้วเฮาบ่ไปเฮาขัดแล้วเฮาก็ดื้อเนาะ มื้อสุดท้ายมื้อมื้อสุดท้ายที่แม่น้อยตัดสินใจไปก็ย้อนเพิ่นบอกว่าไปซะแม่มอไซค์รับจ้างเขาบ่ได้ ได้อั่นจ้างเงินเขาอย่างที่เพิ่นบอกกันล่ะก็เลยมานั่งคิดเออมันแม่น เออเนี่ยเวลาสอนเวลาบอกมันควรบอกไปนำเพราะว่าเด็กน้อยตอนสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเฮาเป็นช่วงวัยรุ่นอยู่เนี่ย เฮาบ่ได้แยกแยะได้ออกว่าสิ่งที่ทำน่ะเราได้อะไรบ่แม่นว่าเฮาไปโรงเรียนแล้วเฮาสิรู้เฮาสิฉลาดทุกอย่างนะคะโรงเรียนบ่ได้ให้บ่ได้บ่ได้ให้ความฉลาดมาในมันสมองของเฮานี่ทุกอย่างได้ในตัวหนังสือ ความฉลาดของเฮามันสิต้องเกิดจาก ไปเรียนไปสัมผัสประสบการณ์คำบอกเล่าจากผู้ที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วและก็สิ่งที่เฮาไปสัมผัสด้วยตัวของเฮาเองเรียนรู้ประสบประสบการณ์มันถึงจะรู้ว่าอันนี้ควรหรือบ่ควรอันนี้ไปแล้วสิเป็นจังไดเออถ้าไปแล้วกูอยากไปฮู้ว่ามันผิดแต่ถ้าไปแล้วมันสิเป็นจังซี่แล้วถ้าเกิดมาเฮ็ดจังซี่แล้วกูยอมรับมันได้โอเคไปจังซั่นมันก็สิเข้าใจกันไปอีกหลายอย่างแม่นบ่ล่ะ มันยากในการใช้ชีวิตแต่ว่า ก็สิพยายามสอนลูกให้ให้ลูกรู้จักคำว่าใหญ่พอแล้วก็หลายๆอย่างเนาะค่ะนี่แหละแม่น้อยถึงบอกว่าอยากทำอะไรทำไปเลยมันเป็นความสุขของเราเอ่อ ชีวิตเกิดมาได้แค่ครั้งเดียว ความตายแขวนคออยู่สู่บัดยางอย่าลือย่านึกนะว่าเจ้ายังเป็นเด็กน้อยและเจ้าสิตายบ่เป็นและเจ้าอย่านึกนะว่าเจ้าสิเฒ่าค้างฟ้าบ่มีผู้ใดอยู่ค้ำโลก ดังนั้นถ้าเฮ็ดหยังเฮ็ดเลยค่ะถ้าคุณสามารถครองตัวของคุณเองได้โดยบ่ได้ไปไปเดือดร้อนของผู้ใดแล้วคุณบ่ได้ไปขอผู้ใดกินบ่ได้ไปขอผู้ใดใช้แล้วคุณก็สามารถเฮ็ดชีวิตของคุณได้นะเฮ็ดเลย เพราะว่าคนรอบข้างก็คือคนรอบข้างแหละค่ะถ้าคุณนั่งแคร์มากๆคุณก็บ่มีชีวิตที่เป็นของคุณหรอกค่ะ เพราะว่าเฮาก็แคร์บ้างบ่แม่นว่าบ่แคร์แต่ว่าคันเขาสิมาติอีหยังอันนี้หลายก็แต่เจ้าของก็เฮ็ดบ่ได้บัดนี้อันนั้นก็ย้านไทบ้านว่าอันนี้ก็ย้านคนข้างบ้านว่าอันนี้ก็ย้านว่าหมู่พวกว่าก็เลยชีวิตนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังดอกค่ะชีวิตนี้ก็ไปนอนห่มผ้าแล้วก็ถือธูปถือเทียนดอกไม้คู่นึงมัดตาสังเจ้าของไว้โลดนะคะนั่นแหละค่ะก็ลองเอาไปคิดเบิ่งเพราะว่าคำบอกของแม่น้อยอาจจะอาจจะบ่สวยหรูบอกแล้วค่ะเป็นคำเป็นคำพูดของคนบ้านๆเถื่อนๆดิบๆในนิสัยของแม่น้อยนะคะเป็นคนที่เว้าแบบนี้ออกมาอีหลีและเป็นคนจริงจริงๆนิสัยจริงๆก็ในตัวจริงก็เป็นจังซี่อีหลีแม่น้อยเชื่อว่า สามพัน กว่าคลิปเกือบ สี่พัน คลิป พี่น้องคงเบิ่งออกแล้วว่าแม่น้อยเป็นคนนิสัยจังใดนะคะก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามเสนอมาบ่ว่าเสมอมาบ่ว่าทุกคลิปทุกเรื่องราวที่นำเสนอก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามอย่างเหนียวแน่นนะคะ เดี๋ยวแลงนี้ค่ะไปยังจะมาเจอกันในเมนูของอาหารฝรั่งนะคะเดี๋ยวแม่น้อยจะออกไปซื้อกับข้าวคำพูดคำจาวาดาวาจาคำเว้าคำจาวาจาใดๆทั้งสิ้นทั้งมวลทั้งมวลก็ออกมาจากหัวอกหัวใจของแม่น้อยละค่ะจากคนบ้านๆคนดีๆคนเถื่อนๆคนหนึ่งแต่ด้วยความที่ทำอะไรลงไปนั่นคือความจริงใจและพร้อมที่จะนำมาเสนอพี่น้องจากใจถึงใจนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ